สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันที่หนึ่งเนาะจ้าวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งจะสองห้าหกแปด เดือนมกราเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า วันที่หนึ่งมื้อนี้ก็คือมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้ารัฐบาลไทยก็คือแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะวันที่หนึ่ง เจอกันสูตรแรกจ้ะเพราะว่ารัฐบาลไทยออกผลวันที่วันที่สองแล้วจ้ะ สำหรับ สำหรับผล ฮานอยเมื่อวานจ้ะ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองจ้า น้อยมัดรวมเด่นไปที่สามกับหกวิ่งลูดจ้ะ สำหรับผลจะสามตัวบนน้อยรอบเฉพาะกิจ สี่เก้าเจ็ด ผ่านไปจ้ะสองตัวหลังหกสามหกสามคู่เด่นนอนมาเลยเนาะเข่าสามหกจ้าตัวเน้นเต็มเต็มเด่นสามรูดสามมาเด่นหกวิ่งรูดหกมาสำหรับรอบพิเศษจะเก้าสี่ศูนย์ผ่านไป สองตัวหลังพิเศษศูนย์ศูนย์สองเนาะผ่านไปจะรอบพิเศษ สำหรับรอบปกติจะสามสองเจ็ด ล่างหนึ่งหารอบปกติผ่านไป สำหรับรอบ Vip จะสามแปดสอง แปดสองเข่าตรงตรงจะตัวเน้นเต็มเต็มกันจ้าโอ้ย อ่ะ เน้นๆเลยเนาะ สำหรับล่างสี่สี่จ้าโอ้โหโพดโพบักโมบักพร้าวจ้าแนวทางของเฮาคือเมื่อวานติดเบิร์นหาหากับหกหกเข้ามาสี่สี่จ้าแต้มเดียวลดแต้มลงมาเราจะคำนวณได้หาหากับหกหกลดแต้มลงมาสี่สี่แต่สำหรับเลขเบิ้ล ถ้าสายเบิ้ลรูดเบิ้ลคือว่าปังเนาะสี่สี่เต็มเต็ม วางให้แค่หกหกเราจะมาสี่สี่อืออันนี้แหละจะเลขเบิ้ล บางเถื่อบางครั้งคำนวณได้ตัวกับไปตัวบางเถื่อบางครั้งก็มาตัวที่คำนวณได้สำหรับเลขเบิ้ล สำหรับสูตรสามตัวของเฮาก็คือผ่านฝ่ายเนาะจ้ามื้อนี้เบิ่งค่ะสูตรสามตัวมาเต็มเต็มแต่บ่ได้จับให้จ้ะเด่นสามรูดสามจ้ะแปดสองอยู่สุดกันสามแปดสอง Vip บ่ได้จับให้เนาะโอ้โห อ่ะผ่านไปสำหรับสูตรสามตัวสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้เข้าสองน้อยจะรอบแรกกับรอบสุดท้ายจะเฉพาะกิจกับ Vip จะเน้นๆจ้า วันที่หนึ่งมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ากับ ฮานอยมัดรวมสำหรับรัฐบาลไทยอดใจรออีกสักครู่เดียวเด้อจ้าแอดจอยขอลงแนวทางฮานอยจบก่อนเนาะค่อยตามรัฐบาลไทยเนาะจ้า หลายแนวทางเนาะ สำหรับ มัดรวมวันนี้ให้ไปที่เด่น เด่นห้ากับแปดจ้ะ ห้าแปดวิ่งลูดจ้าจับคู่เด่นหาวิรุณหามีหาหก ห้าเจ็ด คู่เด่นหาแปดตามด้วยห้าเก้า แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลอยู่ หนึ่งหนึ่งกับสองสองจะเลขเบิ้ลมื้อนี้เด้อจะสายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะแต่อย่างที่เคยบอกไปเนาะบางเถื่อบางครั้งคำนวณได้อีกตัวไปอีกตัวบางเถื่อบางครั้งก็มาตัวที่คำนวณได้จะเลขเบิ้ล ถ้าคิดว่ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลถ้าคิดว่าเบิ้ลสีมาจริงๆก็คือรูดเบิ้ลเนาะสายเบิ้ลอ่ะหนึ่งหนึ่งกับสองสองแอดจอยขอวางสองสองพอจ้ะที่เหลือกับพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ กันสามมีสามห้าจ้าสามห้าห้าสามชุดกันสามหก สามเจ็ด สามแปด โอ้ สำหรับฮานอยของไอ้จอยมื้อนี้มัดรวมนี่คือมีแต่ตัว ใหญ่ๆเด้อจ้ะ สำหรับ สามตัวบนหกห้าเก้า สามแปดห้า เก้าแปดศูนย์อีกชุดจ้าห้าเก้าห้า สำหรับตัวเน้นจ้า ฮานอยมัดรวมวันนี้สามตัวบนขอเน้นไปที่ห้าเก้าห้า เก้าแปดศูนย์กันจ้าสามห้าสามหก เบิ้ลสองสอง แปดสองแปดหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าเก้าจ้ะ สำหรับมัดรวมนี่คือแอดจอยให้สี่น้อยจากเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะสำหรับมัดรวมนี่ก็เปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบก็จังคอยตามเนาะจ้ะสำหรับแยกน้อยแอดจอยก็มีให้อีกสูตรหนึ่งคือกันเนาะสำหรับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บ่มักมัดรวมเนาะจ้ะก็ฝากนำไปเปรียบเทียบกับพิจารณากันเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะรับชมไว้เป็นแนวทางจ้ะถ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะสวัสดีจ้า